สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยออกนอกรายไป พอสมควรนะครับไปพูดเรื่องส่วนตัวบ้าง ไปพูดเรื่องทนายตั้มทนายเดชา คุณสนธิบ้างนะครับตอนนี้ก็กลับมาเข้ารายของเราดีกว่านะครับคุยกันถึงเรื่องการเมือง ตอนนี้ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง ก็รวมตัวกันเป็น กลุ่ม อะไรวะอเวนเจอร์อเวนเจอร์ที่จะล้ม นายกอิง นะกลุ่มนี้ก็ทำงานกัน เป็นระบบเป็นขั้นตอนนะครับ คือแต่ละคนก็พูดแต่ละคนก็พูดแต่ละคนก็พูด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 ในเรื่องเดียวกันนะครับพูดเพื่อที่สร้างกระแส แล้วก็ปลุกปลุกความคลั่งชาติ ซึ่งเคยปลุกได้ผลมาแล้ว ในอดีต แต่มาปัจจุบันนี้ปลุกไม่ได้ผล ครั้งนี้ก็เช่นกันพอมีเรื่องเกาะกูดเข้ามานะครับแต่ละคนก็มาพูดถึงเรื่องเกาะกูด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  มันพูดแบบว่า โอ้โหแบบฟังแล้วแม่งแรกๆผมฟังแล้วผมเฮ้ยมันยังไงวะ เขมรแม่งจะมายึดเกาะกูดแล้วหรือวะเฮ้ย เป็นไปได้หรือวะ ทำไมวะเกาะกูดเป็นของเราไม่ใช่หรือวะฟังไปฟังมาพอไปดูดีๆอ้าวชิบหายไม่ได้มีใครยุ่งกับเราเลยเขมรเขาก็อยู่เฉยๆเพียงแต่เขาจะมาคุยกันเรื่อง เอ็ม โอ ยู คือข้อตกลง กันว่าจะดำเนินต่อไปยังไงแล้วก็มาเขียนมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วก็มาผ่านมาตั้งหลายรัฐบาลแล้วก็ไม่มีปัญหาพอมาถึงรัฐบาลนายกอิงก็จะต้องมีปัญหาเรื่องเกาะกูดเนี่ยแหละครับและคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นพวกหน้าเดิมๆหน้าเดิมมีใครบ้างครับคุณไพศาลพืชมงคล ไพศาลที่จะออกมาเป็นระยะเป็นระยะครับตอนนี้ก็ไปพูดเรื่อง กับที่ดินเขา อะไรวะเขากระโดงเขาอะไรที่บุรีรัมย์ตอนนี้ก็มาพูดนะ อ่าก็มาพูดเรื่องเพราะว่าเขา ก็เป็นสายลุงป้อมนั่นแหละก็มาพูด เหมือนกับว่าเกาะกูดเนี่ยมันเป็นของไทย เข้าใจไหมถ้าเกิดว่ารัฐบาลชุดนี้นายกอิงปล่อยให้เกาะกูดเป็นคนเขมรของเขมรเป็นกบฏ เฮ้ย ไอชิบหายมึงตลกหรือเปล่าวะ กูฟังแล้วกูโคตรขำ มีกบฏด้วยเหรอวะเออเป็นกบฏเลยเหรอวะเออฮะ ตอนที่ หม่อมราชวงศ์เสรีปราโมชแพ้คดีน่ะไม่เห็นมีใครบอกท่านเป็นกบฏเลยวะ ก็ไม่เห็นมีใครบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นกบฏเลยวะโอ้ตอนนี้ถึงขั้นกบฏเลยนะเว้ยโอ้โหแรงนะไพศาลพืชมงคลแรงมากๆเลยนะอ่ะ ต่อมาต่อมาก็คุณจตุพรคุณจตุพรก็ต้องเล่นเรื่องนี้อยู่แล้วก็มาคุยถึงเรื่องเกาะกูดแต่แกไม่ได้ไปถึงขั้นเป็นกบฏถึงขั้นอะไรแกก็อธิบายเป็นฉากๆนั่นแหละครับแล้วก็มีใครอีกอะไพบูลย์ไพบูลย์นิติวัฒน์นี้เปิดตัวเต็มที่เป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐ อ่าเป็นเด็กสร้างของลุงป้อมก็เปิดตัวเต็มที่เลยบอกว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สี่เนี่ยต้องยกเลิกอะไรทำนองนี้ก็พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อย เอ็ม โอ ยู มันจะยกเลิกได้ยังไงวะยกเลิกคนเดียวได้ยังไงวะสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยกเลิกมาแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยไง ยกเลิกมันต้องยกเลิกสองคนไงเหมือนกับผัวเมียแม่งแต่งงานกันไง เออแต่งงานกันเอากันไงแล้วผัวบอกกูหย่าเงี้ยเอาเมียไม่ยอมหย่าหย่าได้ไงวะเกิดเมียบอกกูจะหย่าผัวไม่ยอมหย่าหย่าได้ไงวะ เอ็ม โอ ยู มันก็เหมือนกันแต่มันเพียงเป็นข้อตกลง นะไม่ได้มีอะไรมากมายข้อตกลงถ้าเกิดว่าทำผิดข้อตกลงก็ยกเลิกกันไปก็ให้ศาล โลกเขาตัดสิน แต่ไปให้ศาลโลกตัดสินทำไมเราคุยกันเองได้ศาลโลกมันก็ไม่ได้มาเก่งกาจสามารถส้นตีนส้นมืออะไรหรอกเราก็ตัดสินของเรากันเองก็ได้ไพบูลย์ก็ออกมา ออกมาสมชาย สมชายกกตจำนามสกุลไม่ได้นามสกุลแม่งยาว ออกมาก็แบบว่าอุ๊งอิ๊งพูดผิดใครเขาไอ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่สามารถจะมาฟ้องร้องอะไรกันก็เก่งชิบหายเก่งจริงๆ เก่งน่าจะเอาเก่งของตัวเองไปทำให้ตัวเองได้เป็นสสอยากเป็นสสไม่ใช่หรอ หรือเอาความเก่งกาจของตัวเองให้มีตำแหน่งในรัฐบาล จะมาเคยไปอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยว่าก็ออกมา แล้วก็มาอยู่เสรีรวมไทยก็ออกมา ก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็เลยไม่ได้มีตำแหน่งหาเหวอะไรเลยก็ออกมาโจมตีก็ไปซะอย่างนั้นแหละนะ สมชายแสวงการอันนี้คนที่แจ้งความจับผมหมิ่นประมาทแต่คนนี้ก็เป็นคนที่ยื่น ล้มเศรษฐานายกเศรษฐา ก็บอกว่ากัมพูชาไม่มีสิทธิ์อย่างงูอย่างนี้ก็จริงก็ไม่มีสิทธิ์สิ่งที่มึงพูดก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ถูกต้องแล้วอ่ะแต่รัฐบาลเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนายกอิงเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยมันก็มาซะไปเรื่อยเปื่อยเนาะเออก็มันเป็นหน้าที่หรือไงก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจนะ อ้าวแล้วใครอีกวะ ธีรชัยนะธีรชัยที่เขาออกมาพูดถึงการเดิน ทะเลกัมพูชารัฐบาลจะถึงจุดจบ <laughs> จุดจบ มึงถึงจุดจบไม่ใช่รัฐบาลหรอกแล้วไงมีเสเสนิตในทหารนอกราชการก็มาปลุกทหารพร้อมรบไอ้ห่าทหารตัวจริงที่เขายังไม่เกษียณเขาไม่ได้มีใครพูดถึงเลยเขารู้อยู่ไม่จะไปรบกับใคร เสนิต จะไปรบกับใครวะ เขมรก็ยังไม่ได้ทำอะไรรบก็รบกับไอ้พวกมึงนี่แหละที่ออกมาปลุกเล้าความคลั่งชาติเรื่องเกาะกูดรบเขาก็จะรบกับพวกมึงนี่แหละ
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดที่กูสนคือจะทำในสิ่งที่กูรัก กูไม่สนว่าใครจะด่าจะว่าที่กูสน
ไม่ไปรบกับเขมรหรอกจะไปรบทำหอกอะไรวะกับเขมร นะ อ้าว <laughs> นั่นก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องเกาะกูดไงพอดีคนไทยเดี๋ยวนี้แบบว่าทั้งเกษตรกร พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนทั้งกรรมกร ผู้ใช้แรงงานแม่ค้าตลาด นอสดตลาดนัดตอนนี้เขามีความรู้มากขึ้น เขาสนใจการเมืองมากขึ้น เขารู้ว่ารัฐบาล ทำอะไรเขารู้ว่านายกรัฐมนตรีทำอะไรรัฐมนตรีทำอะไรสสเขาทำอะไรเขารู้ จะมาปลุกความคลั่งชาติ เขาไม่เชื่อ เขารู้ทันพวกมึงกันหมดแล้ว เข้าใจป่ะมันก็เลยปลุกไม่ได้ก็ปลุกไม่ติดไง ไม่มีม็อบแต่ละม็อบก็ม็อบหลอมแหลมทั้งนั้นน่ะ และครั้งนี้เป็นไง แบงค์ชาติคุณกิติรักษ์ ณ ระนองก็ได้เป็นบอร์ดแบงค์ชาติไปละ เออแล้วยังไงยังไงต่อไปมึงก็ไปดูเขาดิว่าเขาไปก้าวก่ายแบงค์ชาติไหมแล้วมึงก็ไปดูดิไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติคนนี้มันจะยอมให้บอร์ดก้าวก่ายไหมมันก็ไม่ยอม ไม่ต้องไปตกตกตกใจต้นตีนต้นมืออะไรหรอกมันได้คานอำนาจกันไง มันก็เป็นตามกติกาเนี่ยเขาก็ทำมาตามกติกาหรือเปล่าวะ เออแล้วมึงจะอะไรกันนักหนาที่พวกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวพวกมึงคือใครวะพวกมึงสามารถปลุกระดมมวลชนจะให้ใครเป็นบอร์ดแบงค์ชาติได้หรือวะ ไอ้นี่เขาก็ทำตามกฎหมายเปล่าวะ อ่าคือใครไอ้ปลัดกระทรวงการคลังมีหน้าที่แต่งตั้งกรรมการ ที่จะเสนอบอร์ดแบงค์ชาติไม่ใช่ประธานบอร์ดคนเดียวกรรมการบอร์ดอีกสองคน เสร็จปุ๊บ ไอ้กรรมการ ที่จะพิจารณานี่เขาก็มีแต่ละองค์กร ทั้งนั้นเลย ใช่ป่ะที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ย เขาก็เป็นคนเลือกบอร์ดแบงค์ชาติมันไปตามกติกามาตามกฎหมายแล้วพวกมึงจะอะไรอ่ะมึงจะเอาอะไรถูกใจเหรอวะเขาไม่ได้ว่าเลือกบอร์ดแบงค์ชาติเลือกแบบประธานาธิบดีไอ้กันเหรอวะไม่ใช่มันก็มาเย้ยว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 แล้วก็แม่งมีหลอมแหลมหลอมแหลมหลอมแหลมดูแล้วแม่ง ขำ ขำว่า เวลาจะปลุกม็อบทีนะอย่างน้อยต้องหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งห้าหมื่นแสนหนึ่งมึงต้องมีเงินเป็นพันพันล้านนะมึงจะถึงจะทำม็อบให้ติดได้ ยกเว้น ขนาด อนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนนะ เขาปลุกติดนะก็จะเป็นหลักพันเองอ่ะ ไม่มีหลักหมื่นนะไอ้นี่เป็นม็อบบริสุทธิ์นะแต่ถ้าม็อบต้องจ่ายเงินจ่ายทองต้องมีเป็นพันล้านนะเว้ย เข้าใจป่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเกาะกูดแม่งก็ ก็แห้วไปนะครับแต่บอกว่ารัฐบาลเนี่ย แม่งเก่งเว้ยนายกอิงแม่งเก่งเว้ยแม่งตั้งรับดีเว้ยคืออ่ะพอเรื่องเกาะกูดใช่ไหมแม่งตั้งกรรมการมาพิจารณาเรื่องนี้เว้ยแทนที่จะอยู่เฉยๆเว้ยอ่ะตั้งขึ้นมา เดี๋ยวกรรมการพิจารณาก็เออก็ไม่ได้เกี่ยวเว้ย เขาก็ออกมาพูดแทนนายก ใช่ปะ แล้วไงต่อ อุ๊งอิ๊ง เขาจะมา พูดตอบโต้ได้ไงเขาก็ตั้งที่ปรึกษาเขาอะณัฐวุฒิใสยเกื้อไว้ ก็มาอธิบายเรื่องราวเหล่านี้เรื่องเกาะกูดไว้ เขาก็แต่งตั้งโฆษกรัฐบาลไว้ชื่ออะไรวะไอ้นี่แม่งเก่งมาก อ่ะก็มาพูด มาอธิบาย จันเจรจาคุย เนี่ยอุ๊งอิ๊งแม่งเก่งอุ๊งอิ๊งก็พูดแต่ภาพรวมไปไงพูดอะไรไปเวลาแถลงข่าวแต่ละครั้งสังเกตดูนายกอิ๊งจะมีรัฐมนตรีอยู่ข้างหลังเกี่ยวกับเรื่องที่จะแถลงข่าว นะ นี่แหละครับความเป็น professional คนที่ดูถูกว่าเป็นเด็กเมื่อวันซืนไม่ใช่แล้วครับพวกมึงนะครับที่ว่านายกอิงเป็นเด็กเมื่อวันซืนพวกมึงอ่ะเป็นคนแก่เมื่อวันซืน นะพวกมึงอ่ะเป็นคนแก่เพราะแดกข้าวก่อน แดกข้าวเยอะพวกมึงเป็นคนแก่เพราะเกิดก่อน ก็เท่านั้นเอง นะ และคุยแต่ละคนแต่ละคนนี่แม่งก็ ไม่มีใครสู้นายกอิงของผมได้สักคนหนึ่งนะนั่นคือเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังผมก็เหมือนกับทำตัวเหมือนกับโฆษก นายกอิงไปในตัวนะครับเงินเดือนก็ไม่ได้ ไม่มี บำเหน็จบำนาญไม่มีตบรางวัลแถมโดนคดีกับไอ้หมอวรงค์ ก็คงจะต้องออกค่าทนายเอง <laughs> ก็ต้องคงต้องเสียค่าปรับเอง แต่ก็โอเคอะตอนนี้มันก็ ก็ชอบฝรั่งอ่ะก็หลงรักนายกอิงไปซะแล้วอ่ะก็เลยต้องพูด เข้าใจว่าทำด้วยใจเว้ยก็เท่านั้นเองไม่ต้องมีตำแหน่งอะไรแต่ ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณสมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ผมไปเป็นไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ตอบแทนบุญคุณคุณอาก็แล้วกัน นะก็มาปกป้องคุณหลานก็แล้วกันนะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ขอบคุณบางมัดคลองตันนะครับที่มาเป็นประธาน จัดมวย กับผมนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แอดตะเภาพงศ์นะครับ ที่มาเป็น ร่วมประธานร่วมในจัดมวยกับผมนะครับชื่อว่าศึก กิจโพสไฟครับ แน่โหชื่อเท่ จริงๆเลยนะครับจัดที่พิษณุโลกครับสนามมวย เจ พี Boxing Gym พิษณุโลกครับโดยเป็นของสจโอ ณัฐพงศ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสนามมวยก็ร่วมกันจัดนะครับผมเป็นโปรโมเตอร์ร่วมกับสจโอแล้วก็จะมีประกวดมิสชูป้ายด้วยนี่ละสำคัญนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจัดไปทำไมจัดหาเงินนะครับหาเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้ และหมาจรจัดครับผม ก็เพื่อนๆก็ช่วยซื้อบัตรกันมาได้นะครับบัตร วี ไอ พี หนึ่งพัน บาท ซื้อกันมาถ้าไม่มาเดี๋ยวหาคนไปดูแทน ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยู่พิษณุโลกแล้วไม่มีเงินอยากจะมาดูก็บอกผมครับผมให้ดูฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งเลย ทีเดียวครับผม ช่วยกดติดตามด้วยครับแล้วก็ดูโฆษณาด้วยนะดูโฆษณาแล้วก็ซื้อของด้วยนะ แล้วก็กิ้งก้างมาทาง Facebook อาจารย์กิจชีวิตกับด้านเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ นะ วันนี้ก็ขอให้ พระคุ้มครอง คุ้มครอง ยกเว้นนะยกเว้นนักร้องวินวัฒศิลป์ยกเว้น อัจฉริยะ ยกเว้น สมชายแสวงการยกเว้นหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับนอกนั้นขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี